ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ พบกับรายการมันคือชีวิต กับผม ดร.กริช พลเดชวิสัย ท่านผู้ชมครับ เรื่องราวต่างๆในชีวิตของเรานั้น ล้วนมีปัญหาทั้งสิ้น ไม่ว่าปัญหาเล็กหรือปัญหาใหญ่ ทุกคนต้องมีปัญหาเท่ากันหมด บางคนก็มีปัญหาบ่อยๆบางคน ก็มีปัญหานานๆครั้ง แต่โลก มันให้ความยุติธรรมกับทุกคน ก็เรื่องเดียวนี่แหละครับ คือเรื่อง ทำให้ทุกคน มีปัญหา ไม่ว่าคุณจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ไม่ว่าคุณจะเป็นยาจกมหายาจก ก็จะมีปัญหาแตกต่างกันไป ตัวอย่าง มีเด็กนักเรียนคนหนึ่งนะครับเป็นเด็กมัธยม โดนจับได้ ว่าไปขโมยเงินเพื่อน คุณครูก็นำมา พูด หน้าเสาธง จริงๆแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจจะประจานหรอกครับ เพราะคุณครูก็รักลูกศิษย์ทุกคน แต่ตั้งใจ จะมาเล่าให้ฟังเพื่อ จะไม่ได้เป็นเยี่ยงอย่างกับเด็กคนอื่น ปรากฏว่า เด็กคนนี้ ทนความอับอายไม่ไหว ก็เดินขึ้นไปบนอาคารเรียนชั้นสี่ แล้วก็โดดลงมา เสียชีวิต มีหญิงสาวคนหนึ่ง ถูกแฟนหนุ่ม บอกเลิก เธอก็ฟูมฟายร้องห่มร้องไห้ อยู่หลายวัน ก็เฝ้าแต่คิดถึงเฝ้าแต่เสียใจ เฝ้าแต่หาคำตอบว่า ทำไมเขาถึงเลิกกับเธอ ทั้งๆที่เธอก็รักเขามาก จนเธอ ทนไม่ไหว ก็ไปที่สะพานพุทธ แล้วก็โดดลงไปในแม่น้ำ แล้วก็เสียชีวิต ดังใจหมาย มีชายหนุ่มคนหนึ่ง ถูกแฟนทิ้ง ตอนแรกก็ไม่เป็นไร เมื่อแฟนทิ้งไปทะเลาะกัน ก็กะว่า เดี๋ยวกลับไปง้อ ก็จะคืนดีกลับมาเหมือนทุกครั้ง ปรากฏว่าครั้งนี้เธอไปมีผู้ชายคนใหม่ ทำให้ชายหนุ่มคนนี้เจ็บช้ำน้ำใจมาก ตัดสินใจ ไปหาเธอที่ทำงาน แล้วเอาน้ำกรดราดใส่หน้าเธอ ทำให้เธอตาบอด และก็หน้าเสียโฉมไปตลอดชีวิต ส่วนชายหนุ่มคนนี้ก็ติดคุก ทั้งหมดคือปัญหามากมาย ของแต่ละคน นะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาการ ล้มละลายของบริษัทที่ตัวเองเป็นเจ้าของ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการติดหนี้สินการพนันแล้วก็ไม่มีเงินจะใช้หนี้ ปัญหาไม่มีเงินกินข้าวปัญหาไม่มีเงิน ซื้อนมให้ลูกกิน สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นปัญหา มากมาย แทบจะทุกคน แต่ท่านผู้ชมครับ เมื่อเรารู้อย่างนี้ เราทำไมต้องไป วิตกกังวล ถึงขั้นวิตกจริต จนมากมาย มันอยู่ที่ว่าเรา จะลุกขึ้น สู้หรือไม่ครับ ผมจะเล่าเรื่องนกอินทรีให้ท่านฟัง วิถีชีวิตของนกอินทรีนั้นสามารถมีชีวิต ยืน อยู่ได้ถึงอายุเจ็ดสิบปีพอๆกับคนนี่แหละครับ เมื่อนกอินทรีอายุ ประมาณสี่สิบปี ก็จะเกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต ของนกอินทรีทุกตัว จะงอย ปาก ของมัน จะงุ้ม งอ จนไม่สามารถที่จะจิก เหยื่อได้ เล็บของมันเช่นกันครับ ก็จะงุ้มงอ แล้วก็ยาว ทำให้ไม่สามารถจะจิกเหยื่อได้เช่นกัน ปีกของมันนี่จะหนาขึ้นหนาขึ้น หนาขึ้น จนมันบินไม่ไหว ท่านผู้ชมคิดดูครับ จะงอยปากงอจนจิกเหยื่อไม่ได้ จะงอยเล็บงอ จนจิกเหยื่อไม่ได้ ปีกหนา หนัก จนไม่สามารถจะบินได้ สะดวก แล้วทำยังไงครับ เมื่อนกอินทรีอายุครบสี่สิบปี มีสองทางเลือกครับ ทางเลือกที่หนึ่งก็คือว่า ยอมแพ้ ยอมแพ้นั่นง่ายครับไม่ต้องทำอะไร อยู่เฉยๆ เพราะว่าไม่มีปัญญาหาเหยื่อ ก็ไม่มีอาหาร แล้วก็ จะอดตายไปในที่สุด แนวทางข้อที่สองครับก็คือว่า ต้องสู้ครับ แล้ววิธีการสู้ของนกอินทรีเป็นยังไง วิธีการสู้ของนกอินทรีนั้นก็คือ นกอินทรีต้องกัดฟัน แม้ปีกจะหนาจะหนักก็ต้องบินขึ้นไป บนยอดเขา ที่เป็นหินนะครับ เมื่อไปถึงที่นั่น มันก็ต้องเอาปากของมันนี่แหละครับ เคาะไปที่หิน เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นครั้ง จนจะงอยปากของมันแตกและหลุดออกจากปาก หลังจากนั้นมันก็ต้องใช้เล็บของมันนะครับ ทั้งสองข้าง เคาะไปที่หินเช่นกัน เป็นร้อย เป็นพันเป็นหมื่นครั้ง จนเล็บของมันนั้นแตก แล้วก็หลุดออกไป หลังจากนั้นมันต้อง เอาจะงอยปากเนี่ยที่ จะงอยมันหลุดออกไปแล้วต้องจิก จิกปีกของมัน ทีละปีกทีละปีกทีละปีก จนหมด ใช้เวลาทั้งหมดในการ ต่อสู้ กับการทำให้จะงอยปากหลุดให้ เล็บหลุดแล้วก็ให้ปีกหลุด หนึ่งร้อยห้าสิบวันครับ การที่มันเอาจะงอยปากเคาะ ไปที่หินแต่ละครั้ง เอาเล็บเคาะไปที่หินแต่ละครั้ง เอาจะงอยปากจิกไปที่ปีกแต่ละครั้ง มันเจ็บปวดครับ มันทรมาน ต้องเจ็บ เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นครั้ง กว่าที่มันจะ ทำสำเร็จ แล้วสิ่งที่มันได้ล่ะครับ รางวัลที่มันสู้ล่ะครับ ก็คือว่ามันจะมีชีวิตอยู่ไปอีกสามสิบปี ด้วยความสง่างาม มีปีก ที่งอกขึ้นมาใหม่เบา สวย มีจะงอยปาก ที่สวย ที่คม พร้อมทั้งเล็บ ที่พร้อมที่จะจิกเหยื่อ ได้อย่างมีคุณภาพ ถามว่า นกอินทรีต้องทำอย่างนี้ทุกตัวไหม ไม่ครับ บางตัวก็ไม่สู้ ก็อดตายไป บางตัวก็พยายามจะสู้ แต่ก็อดทนกับความเจ็บปวดไม่ไหวก็ต้องล้มเลิกไปแล้วก็อดตายไป ในที่สุด ท่านผู้ชมครับและพวกเราล่ะครับพวกเราที่เป็นคน จะสู้ไหม ถ้าไม่สู้ก็ไม่เป็นไรครับ ก็อยู่เฉยๆ ปล่อยให้ปัญหามันรุมเร้า แล้วก็ยอมจำนนต่อปัญหา เราก็จะหงอย ตายไปในที่สุดแต่ถ้าเราลุกขึ้นมาสู้ครับ แม้มันจะเจ็บปวด แม้มันจะต้องโดน คนรอบข้าง รุมด่ารุมประณาม ดูถูกเหยียดหยาม แต่เมื่อเราสามารถ ทำในสิ่งที่ คิดว่ามันสามารถ แก้ปัญหาต่างๆได้ แล้วก็ทำให้เรามีชีวิต ขึ้นมาใหม่ เหมือนกับนกอินทรี ผมว่า สู้เถอะครับ สิ่งที่มันได้รับนั้น มันคุ้มค่า กับชีวิตของเรา จริงๆครับ